เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
ข้อสุดท้ายแล้วนะคะ ข้อ 31 นะ Based on the table, is the percentage of adenine in each organism DNA the same or does it vary? And which statement made by the author is most consistent with that data นะคะ เขาถามว่าจากตารางเนี่ย percentage ของ adenine ในแต่ละ organism ถูกต้องไหมคะ ในแต่ละสัตว์แต่ละตัวเนี่ยมันเหมือนใช่ไหมคะ same หรือมัน vary vary คืออะไรคะทุกคน vary คืออะไรเอ่ย Is it same or vary? Vary นี่ก็คือแตกต่างถูกต้องไหมคะ แค่นั้นเลยทุกคนมัน percentage เนี่ยในของอะดีนีนในแต่ organism มันเหมือนกันหรือมันแตกต่างกันนะคะ แล้วเขาก็ถามต่อนะคะว่าแล้ว statement ไหนของ author ที่มัน most consistent with the data consistent แปลว่าอะไรคะทุกคน consistent แปลว่า ปกติเนี่ยมันจะแปลว่าคงที่นะคะ หรือว่าแบบมั่นคงหรือว่าตรงกันนะคะ ตรงกันอ่ะก็ถามว่า choice ไหนถูกต้องไหมคะ statement ของใน choice ไหนเนี่ยมันตรงกันกับข้อมูลใน table ถูกต้องไหมคะ with that data นะ ก็คืออีข้อมูลเนี้ย ทีนี้เราไปดูก่อนว่า percentage ของ adenine ในแต่ละ organism เนี่ยมันเหมือนหรือมันต่าง วิธีการดูก็ง่ายๆใช่ไหมคะ เราก็แค่ไปดูที่กราฟเลยถูกต้องไหมเอ่ย ไปดูที่กราฟเลยนะคะ เขาบอกว่า percentage ของ adenine ในแต่ละตัวมันเหมือนหรือมันต่าง adenine คืออันนี้เนาะ แสดงว่ามันต้องดูใน box นี้ถูกต้องไหมคะ มันเหมือนหรือมันต่างกันคะทุกคน มัน range มันเนี่ยตั้งแต่ 24.7 ถูกต้องไหมคะ ถึง 33.2 เนาะใช่ไหม ใช่ แล้วมันก็ อ่ะ มันอยู่ประมาณนี้ใช่ไหมคะ มันก็ต่างกันใช่ไหม มันก็ไม่ได้เหมือนกันขนาดนั้นถูกต้องไหมทุกคน มันประมาณ อ่ะ 24.7 ถึง 33.2 อ่ะ เรารู้แล้ว โอเค ว่า percentage เนี่ยมันตั้งแต่ 24.7 นะคะ ถึง 33.2 เนาะ ทีนี้เราไปดูกัน มันมี choice นะคะว่า same same varies varies อ่ะ ถ้าตรงนี้ คือมันก็ชัดเจนทุกคนว่ามัน varies ถูกต้องไหมคะ มันต่างถูกต้องไหมเอ่ย แต่ถ้าใครสงสัยว่าแบบ เอ้ย มันอาจจะ same ก็ได้นะคะพี่ มันก็แบบใกล้เคียงกันหรือเปล่าหรือยังไงเอ่ยอย่างงี้ ถ้า ถ้าเราตอบอะไรนะคะ สิ่งที่มันอยู่ข้างหลังเนี่ยทุกคน ตรงเนี้ยมันจะต้อง support คำตอบของเรานะคะ get ไหม เพราะฉะนั้นไปดูกัน ตรงนี้บอกว่า line 6ถึง8นะคะ two of จุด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  pyrimidine นะ line 6ถึง8 line 6ถึง8บอกว่า two of the อุ้ย line 6ถึง8บอกว่า two of the possible bases adenine and guanine are purines and the other two thymine and cytosine are pyrimidines. อันนี้บอกอะไรเกี่ยวกับ percentage ของ adenine ไหมคะ บอกอะไรเกี่ยวกับ percentage ของ adenine ไหม ไม่เกี่ยวถูกต้องไหมคะ ถ้ามันไม่เกี่ยวเนี่ยก็แน่นอนและยังไงก็ตอบ choice นี้ไม่ได้ถูกต้องปะคะ เพราะว่าเขาต้องการอะไรสักอย่างที่มันเกี่ยวกับ percentage ของ adenine นะถูกไหมอ่ะ มาดู 25 26 กันค่ะทุกคน 25 26 ตรงนี้นะคะ เขาบอกว่า the important point is that only certain pair of bases will fit into the structure. เขาบอกว่ามีแค่ pair แบบเฉพาะเจาะจงอ่ะ บางอันเท่านั้นที่มันจะ fit ใช่ไหมคะ ที่มันจะพอดีกับโครงสร้างเนาะ พูดอะไรเกี่ยวกับ percentage ของ adenine ไหมเอ่ย ก็ไม่ได้พูดถูกต้องไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็ไม่ใช่เหมือนกันนะคะทุกคน ทีนี้เราไปดูต่อ 36ถึง38 นะคะ 36ถึง38 บอกว่าอะไรนะ 36ถึง38 นะคะ บอกว่า Adenine, for example, can occur on either chain, but when it does, its partner on the other chain must always be thymine. อันนี้เขาบอกว่าอะดีนีนเนี่ยต้องคู่กับไทมีนเสมอ มีคำว่าอะดีนีนโผล่มาใช่ไหมคะ อ่ะ มีคำว่าอะดีนีนโผล่มา แต่มันใช่ไหมคะทุกคน อ่ะ ยังไม่บอกนะ เดี๋ยวเราไปดู 41ถึง45 กันต่อนะคะ 41ถึง45 บอกว่า 41ถึง45 บอกว่า it follows that in a อะไรคะ It follows that in a long molecule many different permutations are possible, and it therefore seems likely that the precise sequence of the base is the code which carries the genetical information. ตรงนี้เขาบอกว่าอะไรคะทุกคน ตรงนี้เขาบอกว่าในโมเลกุลใช่ไหมคะ ในโมเลกุลเนี่ย มันมีการเปลี่ยนแปลงถูกต้องไหมคะ permutation มันมีการเปลี่ยนแปลงนะ are possible ก็คือเป็นไปได้ใช่ไหมคะว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลง และแต่ว่าตรงนี้มันบอกว่า there seems likely that the precise sequence of bases is the code ก็คือมันอาจจะมี many different permutation ถูกต้องไหมคะคือมันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนรูปร่าง แต่ว่ายังไงอะลำดับของมันอะจะต้องเหมือนเดิมอ่ะ มันมีการเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนรูปร่างได้ แต่ว่ายังไงลำดับมันต้องเหมือนเดิม ตัด choice ไหนดีคะทุกคน ระหว่าง choice อะดีนีนคู่กับไทมีนหรือว่าอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนรูปร่าง แต่ว่ามันต้องคู่กันเหมือนเดิม ตัด C cat ถูกต้องไหมเอ่ย เพราะว่าอะไรคะทุกคน C cat มันแค่บอกว่าอะดีนีนมันคู่กับไทมีนเนาะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้บอกอะไรเกี่ยวกับ percentage ของอะดีนีนเลยถูกไหม แต่ว่าตรงนี้ choice D dog ใช่ไหมคะ มันบอกว่า permutation is possible ก็คือหน้าตามันอาจจะได้ไม่ต้องเหมือนกันเป๊ะถูกต้องไหมเอ่ย แต่ว่า มันจะต้องเรียงลำดับคู่ที่เป๊ะถูกต้องไหมคะ precise sequence นะ ก็คืออะไรทุกคน ก็คืออะดีนีนเนี่ยยังไงก็ต้องคู่กับไทมีนถูกต้องไหมคะ ถึงแม้ว่าอะดีนีนจะค่าเท่าไหร่ก็ตามเนี่ย ยังไงค่ามันต้องใกล้กับไทมีนถูกต้องไหม แต่อะดีนีนแต่ละตัวในตัวมันเองเนี่ย ไม่จำเป็นต้องเท่ากันนะคะ เรียบร้อยนะคะ เพราะฉะนั้น 31 นะ ต้องดูดีๆนะคะ เขาบอกว่า table ใช่ไหม แล้วเขาก็บอกว่า which statement is most consistent with the data ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูใน passage ที่ตามลายที่เขาให้มาด้วยนะคะ ทุกคนไม่ต้องแบบไปควานหามั่วๆนะคะ เขาให้ลายอะไรมาเนี่ย เราก็ไปหาตามนั้นได้เลยนะคะทุกคน ตรงนี้ตรงนี้นะคะ เรียบร้อยนะคะ ข้อนี้นะ ดูดีๆนะเขาบอก percentage of adenine นะคะคำว่า vary เนี่ยเจอบ่อยนะทุกคนแปลว่าแตกต่างนะคะ ถ้า variety ก็คือมีความหลากหลายถูกต้องไหมคะ vary ก็แปลว่าแตกต่าง นั่นเองนะคะ เรียบร้อยนะคะ ข้อสุดท้ายของ passage นี้นะคะ 31 ตอบ D dog ค่ะ
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
เดี๋ยวนี้นอนอิ่มค่ะ เสาร์อาทิตย์นั่งดูความรู้อยู่ที่บ้าน โห สบายจัง